มาแล้วครับท่านผู้ชม เนื้อสดๆใหม่ๆเลยครับ นี่ครับ ดึงๆเลยครับ ดึงๆดึงๆเลยบ่สดบ่ขายครับร้านนี้ ซอยถี่คาเฟ่เฮามื้อนี้ได้มาเป็นพี่ครับ ตับหย่อนสวยๆเลยครับพี่น้องท่านผู้ชม โอ้ยใส่ปิ้งดึงดังดึงดังสามสิบกีบข้างหน้าหน่อยนึง น้องไล่ บีก็ใส่ บีแท้ นี่ครับสดๆเลย บีแท้เพียพ่นเอาไปต้มอยู่ครับมีเนื้อสะโพกบวกดากครับผมแกนๆเลยครับ อันนี้ที่เด็ดครับเสือฮ้องไห้ บ่าวบอยสัมปทานมาแบบยกโตยกตอนมาเลยครับเอาว่าเบิดโตเลยครับของงัวหน่อยได้ซ้ำนี่แล้วครับนี่ ประมาณสองโลหน่อยๆครับเป็นเนื้อใส่เนื้องัวหน่อยงัวบ้านนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เฮาสิมาพาเสือพอดีมีลูกค้าเพิ่นสั่ง อำเสือครับซอยจุชุดใหญ่มากครับเดี๋ยวจัดให้กับเจ้านะครับโอ้ยเบิ่งตะเขียงก็กินขาดแล้วครับของเจ้ามีเขียงใหญ่เขียงน้อยทางนี้เขียงเป็นต้นเลยครับ ยกต้นไม่เขียงเลยเดี๋ยวไม่ต้องฟักสายใจบดินบดันขาเสื้อกันครับขาเสื้อขี่เขียงกัน ทำความสะอาดจักหน่อย ครับโอ้ย มามาพาออกข้าว ซอยจุร้านนี้ดีครบเครื่องเลยนะครับเด้อ มีทั้งเสือมีทั้งคันเทหน้าตับหย่อนสามสิบกีบ เอิกบักพร้าว เนื้อสะโพกนี่นะครับเป็นศูนย์รวมความแซ่บอยู่ในจานจุครับ ข้างในโปกๆมันเป็นอย่างเดียวแต่ฟักลาบเป็ดอยู่ครับลาบเป็ดเท่ากับสดไม่มือตัวมือครับผมบ่สดบ่ขายครับ พี่ครับพี่น้อง เห็นว่าเปียกบักพร้าว คักเลย แบบ อยากกินแบบนี้ต้องมาที่ซอยถี่คาเฟ่ครับผมได้กินแท้แน่นอน สดใหม่ทุกวัน เพีย เด็ดๆเลยครับท่านผู้ชมเอ้ย นี่แหละงัวงามคูนี่แหละสิ้นสองตอนมันว่าเนื้อคู่ของแท้เลย เอาเดี๋ยวปาด จัดจานจุซะก่อนนะครับเนาะผมสั่งซอยจุมา จุบักพร้าวนี่แหละพี่ครับป้าตัว เบิ่งสันมัน หนาๆงามเลย สมกันไปละเล็กละน้อยครับ นี่สั่งก่อนได้งามตัวให้มองกลางเลย สั่งก่อนได้งามกว่าหมู่ อ๋อ ดีละ ปาดเลย เป็นชุดคอมโบเลยนะครับซอยจุนี่ ใส่แจ่วเราก็ใส่เพียโพนนะครับเนาะใส่บีแท้บีสดแต่ว่าบ่าวบอยสิเอาไปต้มซะก่อนอยู่ครับเพีย มันเนื้อมันสด หั่นไปตียึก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 ไป นี่สำเนียงยึกยึกอยู่ครับ อุ้ยมันหยาบหยาบ ดังควกควกเลยถือคมมีด ตับย่อนพร้อม อืม มือนนะครับเนาะ ตับย่อนหรือตับอ่อน เอาลายนี้รถ จัดให้อีก สามสิบกีบ เบิ่งครับของงัวหน่อยเบิ่งสีมันก็ได้ครับนี่นี่เป็นสีออกเหลืองๆเขียวๆสิครับบ่ดำบ่เข้มนะครับเนาะ สดๆเลย คันหน้างัวหน่อยซ้ำซ้ำนี่แหละครับของงัวหน่อยบ่ใหญ่เป็นคู่ครึ่งหนึ่งก็ยังซุ่มงัวขุนงัวใหญ่เด้ โลละแพงนะครับเนื้องัวบ้านว่าบ่อย สามร้อยสี่สิบบาทครับหนึ่งกิโล เนี่ยส่วนนี้เป็นองค์ประกอบซื่อๆหรอกครับที่ของแซ่บของซอยจุมันอยู่พี่ครับเนื้อสะโพก โบกดากินแก่นพี่ครับ แซ่บมันอยู่พี่ มันมันคัก หม่องใดกินบ่แซ่บก็ลืบออกให้เพิ่นนำ อันตอนใหญ่ๆแต่ว่าบางๆ สวยๆเลย ครับ เนื้อใสดีดีครับ เชิญเชิญนะครับท่านผู้ชม อยู่บ้านหนองสองห้องครับตำบลโพนงามอำเภอหนองหาน จังหวัด อุดรธานีครับผม ร้านเปิดให้นั่งเริ่ม สิบเอ็ดนาฬิกาครับผม ถึง สี่ทุ่มครับผม มาเลยครับอาหารเครื่องดื่ม มีพร้อมบริการ นี่ครับท่านผู้ชม จัดหนักจัดเต็ม ใหญ่ๆแน่นๆอย่างนี้เลย สั่งก่อนได้เปรียบนะครับเด้อผู้ใดมาก่อนได้เปรียบสิได้เครื่องครบผู้ใดมาทีหลังอาจจะครบแน่บ่ครบแน่ <laughs> นี่ครับตับ ตับหย่อนอย่างนี้ครับผู้ใดมาช้าสิได้ตับใหญ่ไปจั่งซี้นะแต่ว่าก็เครื่องก็สิครบคือกันนี่แหละครับ เพียงแต่ว่า องค์ประกอบสิต่างกันแหน่จักหน่อย แต่ว่าสิ่งแน่ๆที่ที่ได้คือกันทุกคนก็คือได้กินแจ่ว บีแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับสามสิบกีบ กันเทียหน้า จัดหนักจัดเต็ม เหลือแจ่วครับบาดนี้ เฮ็ดแจ่วเสร็จแล้วครับบาดนี้ บีแท้บีสดสด ก่อนอื่นต้อง นำมาทำการดองนะครับเดี๋ยวสิต้มใส่กันกับน้ำปลาซะก่อน ออกข้าง ใจเย็นก๊อบใจเย็น นี่ครับสับดงๆเลยท่านผู้ชม จุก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  เลี้ยงเออเหอะ หูหน่อยโพดว่านี่ไหม
ปาดมาปาดมา
ไปก็นั่นเดี๋ยว แต่ว่าเฮ็ดน้อยๆไว้ยานมันหัวดอกที นาทีมันลวง จังสิบ่เหี่ยหลาย อี เหี้ย สดๆเลย เนาะหมดแล้วล่ะอันนี้เดี๋ยวไปย่าง แบบคุ้มไตบ่เอาเรื่อง ดองเข้ามาครับดองมันจะใส่งานเนี่ยนะครับ ใส่ในร้านนี่นะครับใส่น้ำปลาครับ แค่นี้ครับสองอย่าง ใส่ไรไปเลยไม่เศร้าขม สองต่อหนึ่งครับปริมาณมาบ่อยเฮ็ดดูมันอยู่มือแล้วครับ บีสองน้ำปลาหนึ่งครับเอาต้มจังหน่อยครับพาสเจอร์ไร พาสเจอร์ไร เคยมีหลายคนถามมาเลยครับว่าคือบ่ใส่พกมันนำ มัน คันใส่พกไปมันสิ เป็นไข่ครับถ้ามันเย็นมามันสิเป็นไข่อันนี้ก็เลยบ่ใส่เลย ส่วนผู้ใดอยากได้แบบ เป็นขวดไปไว้แต่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็สั่งได้เด้อครับเด้ออยากได้ไปเฮ็ดเจียวเฮ็ดลาบก้อยซอยจุ ทักเข้าไปในเพจนี้ครับเพจอ้ายบอยเด้อครับผมทักไปเลยสั่งมันจะมีแบบขวด แบบนี้ครับ เนี่ยเฮ็ดไปเป็นขวดขวดแบบนี้ครับ นี่ครับหนึ่งขวดแกะปริมาณ สองร้อยมิลลิลิตรครับผมขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับ อันนี้ได้การแล้วครับนี่ เนี่ย นี่ครับสีแบบเดียวกันเป๊ะ สโลแกนก็คือขมจนยางเดา บีแซ่บบีนัวบีงัวแท้ๆต้องซอยถี่ดีดองครับผมเอาอันดับแรกใส่เพียก่อนนะครับนี่เป็นเพียหัวพุงครับผมสูตรแจ่วบ่าวบอยต้องมีเพียหัวพุงต้มนะครับ ต้มใส่ ตะไคร้พร้อมได้นี่ ตะไคร้ใบมะกรูดดับกลิ่นนะครับเนาะ ตามด้วย ซอยถี่ดีดอง จอ ใส่หลายบ่ได้ครับ มันมันขมนะมันเปียง <laughs> มันขมแห้งครับผมเป็นบีแท้ บีแท้ๆใส่น้ำปลาครับ บีแท้ๆใส่เยอะบ่ได้ ขมๆหวานๆนะครับ ผงนัว ข้าวคั่วเอาใส่ให้มันเหนียวตัวหน่อย ข้าวคั่วหลายคนมักบ่คือกัน บางคนก็มักแบบเป็นผงๆบางคนก็มักเป็นแบบเม็ดๆนะครับบ่าวบอยก็เลยเลยให้สูตรผสมไปเลยครับมีทั้งเม็ดทั้งผง มันจะมีหยำเป็นเม็ดๆ พริกป่น ต้นหอมผักชี แค่นี้ครับเสร็จสับเรียบร้อย แจ่วขม นี่ครับกินกับซอยจุครับประเทศนี้ตามลูกค้าสั่งนะครับเนาะนี่ครับในหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวห้อยหอมตกแต่งนิดหน่อย เรียบร้อย หนึ่งร้อย เก้าสิบเก้าบาท ไอ้ย่างคุ้มอะ คุ้มเลยคุ้มเลย ฝากกันด้วยครับคุณละ ติดตามช่องทางบ่าวบอยซอยถี่และไอ้บอยเดอร์ครับผมทางเพจ Facebook จัดให้ครับ นี่นะครับแต่ละชุดก็จะได้คือกันเบิดละครับก็มีซอยจุจานใหญ่แล้วก็มีแจ่วขมแซ่บๆแบบนี้เลยครับแบบนี้ ทุกจาน ทุกออเดอร์ครับผม อันโป๊กข้างในบนเป็นข้าวเจ้าสางเฮียนแล้วครับบ่าวกอบกำลัง คั่วปลาอยู่ครับ เพราะว่าเฮาขายปลาจุ่มพร้อม ปลานี่สดๆใหม่ๆนะเพราะต้องเหมาะครับกำลังเหมาะข้างหลังกำลังเหมาะอยู่ เบิ่งบ่เบิ่งบ่สิพาไปเบิ่ง เชฟหลังครัว อันนั้นเพิ่นเอาไปจัดสุดเลยเด้อครับอันเอียงก่อน ซอยจุจับสุดไปแล้ว นี่ครับอันนี้บอกกอบคั่วบางส่วนไปแล้วครับขอดเก็บเอา พุ่งออกแล้วนี่บ้านร้านเฮาใส่เป็นปลาไซส์ใหญ่เลยนะครับเด้อ ปลาไซส์ใหญ่เลยปลานิลไซส์ใหญ่ครับ หนึ่งโลโลโลขีดประมาณนี้ครับโลโลขีดโลโลขีดครับผม นี่ครับบิ๊กๆเลย ก็สิได้เนื้อแบบ จัมโบ้จัมโบ้แบบนี้เลยครับ อันนี้ แยกเนื้อแยกก้าง แล้วก็ล้างทำความสะอาดจนเบิดเมือกเบิดคาวเบิดเลือดแล้วครับบัดนี้เราสิเอาไปหั่นครับผม เอ้าคลิปอันนี้คือมีหลายอันแต่ที่เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งซื่อๆดอกครับคลิปคลิปปลาจุ่มก็เอาไปลงลงลงไปแล้วนะครับสูตรน้ำจิ้มตัวนี้เคยลงไปแล้วครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งความสดของเนื้อปลาซื่อครับ มือสีเนื้อปลาโดดขาวจั๊วะเปลี่ยนถุงมือก่อนเดี๋ยวท่านผู้ชมสิว่าให้ อันนี้ถุงมือคั่วเนื้อใส่เสร็จแล้ว ทีม อันนี้ถุงมือคั่วปลา อ๋อคนละอัน คนละกินถ้าเทียบผู้หนึงบ่กินปลาบ่กินเนื้อกินเนื้อบ่กินปลา แล้วมีติดติข้าวน้ำกัน เอาครับ ซ้ำคลิปแถมเลยนี่ นะ เบิ่งพุ่นอ่ะ ก็คือให้เบิดโตเลยนะครับเจ้านี่ ให้ทั้งโตเลยครับ คลิปเต็มไปเบิ่งอีกแยกไว้ด้วยครับเด้อไม่มีมีคลิปแยกไว้อยู่ครับปลาจุ่มลงไปแต่สมัยโดนๆก็มีครับ นี่ครับตัวนึงก็คือได้เบิดนี้เลยครับเด้อได้ทั้งหัวทั้งกลางทั้ง ท้องทั้งเนี่ย เนื้อนี่สองไฟครับได้เต็มโตครับ แล้วก็ยังมีผักมีน้ำจิ้มมีน้ำซุปพิเศษพร้อมน้ำซุปนี่ใส่ปลาย่าง ใส่ปลาย่างใส่สาหร่ายพร้อมครับ เบิ่งได้อท่านผู้ชมเบิ่งได้อ มันสีดึบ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 เลย เนื้อ เนื้อสียึกยึกเลยครับ เอาผู้ใดอยากลองมาซิมครับมาได้เลยครับเด้อ ซอยถี่คาเฟ่ครับผมอยู่บ้านนครห้องตำบลโพนงามอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับผมสำรองจองโต๊ะเรือสั่งเมนูล่วงหน้าได้ครับสอบถามโทรมาสอบถามเมนูได้ศูนย์หกสอง สามสามสี่ เจ็ดสี่สี่สี่ครับผม ที่เนี่ยก่อนสิจากกันไปมื้อนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงแรงใจในการทำคลิปครับผม สองช่องทางเลยบ่าวบอยซอยถี่และไอบอยเดือทางเพจ Facebook ครับผม คลิปนี้ ลาไปก่อนเดี๋ยวไปเตรียมปลาซอยบ่าวกอบก่อนครับมื้อนี้ลงสามสิบตัวสามสิบชุดจองเต็มไปแล้ว มาเจอกันได้ครับผมสวัสดีครับ เน้นเออบักพร้าวเขาจะบอกว่าเน้นเออบักพร้าวลูกค้าสั่งมา เน้นซอยจุเออบักพร้าวว่าสั่นว่า เอาใจเลยเราอีกกัน แบบนี้แบบ
เมื่อกินน้ำมัดสิบลิตร
กรุบ
เออ
มีทั้งแบบบางๆมีทั้งแบบหนาๆ จัดให้ได้หมดครับตามคำขอ มะพร้าวมะพร้าว กล้วยหอมตกแต่งหน้าตาจักหน่อยครับผม กินคู่กับน้ำจิ้ม แจ่วขมๆเอาครับบีสดเพียพ่นนี่แถมบีดองน้ำปลาให้ซิมพร้อม อาเทียเป็นขมบ่พอ
เซตเซตนี้มีหยังแหนะครับเซตนี้
นี่ครับพอดีเพิ่นสั่งทอด ทอดเป็ดรวมครับผมทอดเป็ดรวมแล้วก็มีลาบเป็ดมีตัวนี้ครับ มีบทเดี๋ยวต้องไปเปิดเบิ่งในรายการก่อน โอเคครับไปก่อน
ครับมีหอมกลมมีรีแบนมีรี่กลมครับ
เอาอีแบนก็ได้หัวหน้าอี
นี่เป็นอะไรครับ
เดี๋ยวครับต้องไปทำนะครับ
ขยะไทยนะครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับผม เปิดได้จากมือนั้นเปิดเปิดเปิดตลอด
เปิดวันที่ยี่สิบห้าวันครับผม